ค่ะ รอไอติมอยู่นะคะ ไอรถไอติมค่ะ อ้าว ภูพาน กวัก กวักมือเรียกเขาเร็ว กวักมือเรียกเขาดิ ภูพิง คำกวักมือกวักมือเขาวิ่งทางนี้ เร็ว กวักมือเรียกเขา เขาไม่ได้กินนะ เดี๋ยวแม่เรียกเอง
เต้นใหญ่เลย ไม่ได้กับเพื่อนเยอะคุยคุยเพื่อนนิดเดียว
โอ้ย เขาจะไปซื้อไอติมอยู่ เขาก็บอกว่าเขาไปเรียกพ่อ เขาจะกินไอติม เขาบอกเออ ไม่ฟังเหรอพูดเหรอ
เย
มาแล้วร้านไอติมภูพานภูพิงนะคะ
้ เปลี่ยนรถใหม่ละนี่ก็
เขาเปลี่ยนหมดไหม
รถไฟ
มาเห็นไหม นี่ค่ะ ไอติมนะคะ ฮะกูจะ
โอเค pick it you want to pick.
เร็วเร็วภูพาน เปลี่ยนรถใหม่เลยค่ะ แต่ก่อนเป็นคันสีแดง
One, one, one.
อ้าว เอาเอาตังสิพิงอ๋อเขาเขายังไม่มา
This one. What number?
นั่นเขาเขียน number ไว้ บอก
Right?
โอ้ยอย่าไปเชื่อพิง พิงเคยสั่งแล้วพี่พัด พิงไม่กิน พิงชอบแบบจอก ภูพิงอยู่ like chocolate น่ะ
How about that, that one? Vanilla? Vanilla? Okay. Okay. Next you. I
พาน what you want?
And for you? This one. What number? What number? Number number the number twenty-two?
เอาตัวไหนลูก
You guys. Here you go. Okay. All right. Oh, thank you.
ก็มากินในสั่งไอติมกันนะคะ อ่า ก็มีเพื่อนผู้ นะคะ นี่ค่ะเด็กๆชอบขายอยู่ในบ้านนะคะ ขายอยู่ในหมู่บ้านนี่แหละค่ะ นานๆมาที ขอบคุณค่ะที่ติดตามค่ะ
มา You just eat like this, like this, okay?
นี่แหละ
You do like this, yeah.
อ่า แกะให้ daddy แกะให้ daddy แกะให้
How many?
เอออร่อยไหม อร่อยไหมครับ ว้าวแซ่บเลย
Yeah. Uh,
ความสุขของเด็กๆคือไอติมนะคะหมูพัน delicious อร่อยปะโอ้ยน้ำลายไหลเลยครับ อร่อยมากน้ำลายไหลเลย
ไม่ทิปให้เขาไม่ทิปให้สักบาทเลย อยากทิปอ่ะ
เอาไหม
Is it two dollar? Three dollar?
นี่ค่ะ
อืม
เด็กๆจะ happy มีความสุขนะคะ ได้กินไอติมนะคะ
อ่า two dollar.
ขอบคุณนะคะที่ติดตามค่ะ
No, five dollar.
พามาดูว่าละรถละอะไรไอรถไอติมก็มีขายเหมือนอยู่เหมือนบ้านเราเลยค่ะ
ก่อนเขาเปลี่ยนรถได้รถใหม่
โอเคค่ะ